To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ใช้ไฟฉาย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเปิดไฟก็จบ
มาด้วยเหรอ
ไม่มี
พาแฟนไปขึ้น
อะไร
เชิญครับเชิญครับ
ให้ไหม ขอบคุณทุกคนนะคะ
นี่ครับ
ทำไมให้ไหม ก็
ไปยืนคู่หน่อยนนท์
ทำไมทิ้งกุญแจไว้
ทิ้งกุญแจ
โกดัง
ทิ้งไว้ใช่ไหม
หมิงบอกครับ
อ้าว
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ให้ ไม่รู้จะพูดอะไร
บอกว่าขออนุญาตยัง
ขออนุญาตยังใช้ห้อง
เดินออก
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ทำให้แล้วก็ ดีใจมากๆขอบคุณค่ะ
ดูก็ คุณนุ้ยสมควรได้รับมัน ทุกสิ่งที่เราทำทุกสิ่งที่เราเหนื่อย คุณนุ้ยไม่ใช่คนที่พูดเก่งไม่ใช่คนที่ จะมาเคลมกับใครต่อใครว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะเขาเสียสละแค่ไหนแต่ว่า อะไรที่เขาได้รับทุกวันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับแล้วนะ ก็ขอ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังให้น้องสาวพี่ทุกวันนี้นะพี่นุ้ยของครอบครัว CPL เย้ แล้วก็เดี๋ยวน้องๆสองคนนะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนที่ทำให้พี่นุ้ยร้องไห้ทุกปีนะ พี่วิทย์กับพี่เอ็กซ์มา
ขอให้พี่นุ้ยสักขวดนะครับตอนนี้
อยากให้พี่นุ้ยเมาไหมเราเนี่ย
โอ้ยซาวเสียงนี่ก็รู้แล้วครับ
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวใครขายเบียร์เบียร์ตัวนี้เบียร์อะไรเนี่ย
เบียร์เอ็กซ์ครับ
ที่กินอยู่คือเบียร์อะไร
เบียร์เยอรมันครับ
เบียร์ที่กำลังจะหมดอายุอีก1 วัน
เลยเอามากิน
วันนี้ต้องกิน 2,000 ขวดนะคะ
เดี๋ยว X แปลว่าอะไร
หมดขวดครับ
อย่างนั้นหันไปหาคนข้างๆเรามา X กันเถอะ
เพิ่งเปิด หายแล้วเพิ่งเปิด
พี่ครับพี่ดูพี่อุ้ยกับน้าแม็กว่า X
เพื่อพี่นุ้ยหันไป X ครับ
X
เพิ่งเปิดค่ะ X ค่ะ X ค่ะ
X นะครับ
บอลบอลบอล
X ค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดยังอ่ะ
เพิ่งเปิดอ่ะ
อุ้ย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 โทษโทษโทษ
พี่นุ้ยชนทุกคนโดยการบลูทูธนะครับ ยกขวดขึ้นมาครับ
คุณบอลแล้วก็เบิร์ดบอกใหม่สิครับว่า X แปลว่าอะไร
หมดแก้วเอ้ยหมดขวด เอาใหม่พี่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บางครั้งก็เปิดค่ะช่วยบอกหน่อยค่ะ X แปลว่าอะไร
หมดขวด เพิ่งเปิดขวด
หนูก็เพิ่งเปิดเหมือนกัน
สองสำลักเลยทีเดียว ขอให้พี่นุ้ย รักษาสุขภาพเยอะๆนะครับ สุขภาพดีๆแข็งแรงแรงสวยวันสวยคืนรวยๆขึ้นไปครับผม
ครับก็ อวยพรพี่ก็ รักนะพี่รักพี่มากครับก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่พี่นุ้ยคาดหวังไว้นะทุกอย่างที่พี่นุ้ยตั้งใจทำก็ทำให้เต็มที่ ผม ก็ยังอยู่ ครับพี่ ครับผมครับ
ลำดับต่อไปนะครับ กินดื่มให้เต็มที่ครับผม ขอเชิญอาหารเข้ามาครับ
ไม่ใช่ต้องบอกว่าขอเชิญออกไปยกอาหาร
อ้าวไม่ได้แบบเลื่อนเข้ามาเอง
ไม่มี อาหารเดินเข้ามาไม่ได้ค่ะรบกวนออกไปยกกันเข้ามาด้วยค่ะ แหมขอ